รายละเอียดที่ผมหยิบมาเล่าในตอนนี้ รับรองว่าถูกใจสายความสวยความงามแน่นอนครับ นามิและโรบินสองสาวประจำกลุ่มหมวกฟาง ความงามของพวกเธอได้ชื่อว่าเป็นระดับ World Class ในโลกวันพีซแต่ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับ ว่าชีวิตส่วนใหญ่ที่ต้องอยู่กลางทะเล เจอแดดเจอฝน สภาพอากาศที่แย่ต่อผิวพรรณเป็นประจำ พวกเธอดูแลความสวยความงามกันยังไงบ้าง และสบายใจได้ครับ ผมไปหาคำตอบเคล็ดลับทั้งหมดมาให้แล้ว การดูแลผิวพรรณที่ดีมันต้องเริ่มมาจากภายใน โดยสิ่งที่เรากินเข้าไปอย่างอาหาร เมนูที่ซันจิรังสรรค์ขึ้นมาไม่ได้มีแค่ความอร่อย แต่ยังเต็มไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อผิวพรรณ การนวดหน้าจากโรบิน ช่วยกระตุ้นการสร้างเสริมคอลลาเจน ลดริ้วรอย และความตึงเครียดบนใบหน้า ยิ่งในช่วงหลังที่ได้ซุสขึ้นมาบนเรือ ห้องซาวน่าที่เขาสร้างขึ้น ก็ช่วยเรื่องการทำความสะอาดรูขุมขน ลดสิว พร้อมกันนั้นก็ยังช่วยเรื่องการผลิตน้ำมันตามธรรมชาติ ที่ทำให้ผิวมีความชุ่มชื้น เปล่งประกาย ในด้านผลิตภัณฑ์ประทินผิว ก็มีหมอประจำเรืออย่างชอปเปอร์ ที่ทำโลชั่น รองพื้น ไปจนถึงครีมบำรุงต่างๆ แบบโฮมเมดให้ การดูแลเส้นผมก็ได้เคล็ดลับผมสุขภาพดี จากผู้เชี่ยวชาญเจ้าของทรงแอฟโฟรที่ผมยังคงอยู่ทน แม้ว่าร่างกายจะตายเหลือเพียงกระดูกไปแล้ว อย่างบรูคที่คอยดูแลให้ และสุดท้ายลืมไม่ได้เลย มันคือการรับผิดชอบออกกำลังกายส่วนตัว ที่ช่วยเรื่องการไหลเวียนโลหิตทำให้สุขภาพดี เสริมให้ออร่ามันเปล่งประกายออกมา การดูแลตัวเองไม่ได้เฉพาะเจาะจง ว่าต้องเป็นสายรักสวยรักงามเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากผิวพรรณเปล่งปลั่งดูสุขภาพดี ก็สามารถนำวิธีการเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ได้ตามความเหมาะสมเลย หากอยากฟังเรื่องราวแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยล่ะ